แต่เดิมลาตินอเมริกาถือเป็นสนามหลังบ้านของอเมริกา แต่สหรัฐกำลังสูญเสียพื้นที่ตรงนั้น ในขณะที่จีนกำลังก้าวเข้าไปผ่านการค้าและการลงทุน สหรัฐยังคงเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของลาตินอเมริกา แต่ถ้าไม่นับเม็กซิโก จีนก็จะเข้ามาแทนที่สหรัฐในฐานะหุ้นส่วนอันดับแรกของประเทศที่เหลือในภูมิภาค นั่นเป็นไปตามการวิเคราะห์ของรอยเตอร์เกี่ยวกับข้อมูลการค้าของ UN ถ้าไม่รวมเม็กซิโก การค้าระหว่างจีนกับลาตินอเมริกาสูงเกือบ 250,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว เทียบกับปริมาณการค้าระหว่างภูมิภาคนี้กับสหรัฐอยู่ที่ต่ำกว่า 175,000 ล้านดอลลาร์ อเมริการักษาสถานะคู่ค้ารายใหญ่ของลาตินอเมริกาไว้ได้เพราะเม็กซิโก ทั้งสองประเทศลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีไว้ในช่วงทศวรรษ 90 ปริมาณการค้าระหว่างทั้งสองประเทศทำให้การค้าของวอชิงตันกับประเทศที่เหลือในลาตินอเมริกาดูสำคัญน้อยลง ปีที่แล้วการค้าของเม็กซิโกกับอเมริกามีมูลค่ามากกว่า 600,000 ล้านดอลลาร์ การค้าของเม็กซิโกกับจีนสูงถึงประมาณ 110,000 ล้านดอลลาร์ ในระหว่างนี้จีนได้ส่งเสริมโครงการลงทุนหลักในลาตินอเมริกา นั่นคือโครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แม้ว่านักวิจารณ์จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการทูตสร้างกับดักหนี้ของปักกิ่ง ภายใต้โครงการนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ให้เงินกู้ยืมหลายพันล้านดอลลาร์กับประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งจัดสรรไว้สำหรับสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่เมื่อประเทศต่างๆคืนเงินไม่ได้ พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เข้าควบคุมทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ เช่นท่าเรือที่พิสูจน์ได้ว่ามีประโยชน์สำหรับวัตถุประสงค์ทางทหาร กว่า 20 ประเทศในลาตินอเมริกาและแคริบเบียน ได้ลงนามในโครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน รัฐบาลไบเดนได้ส่งตัวแทนไปยังลาตินอเมริกา เพื่อพยายามโน้มน้าวพวกเขาว่าสหรัฐเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าเชื่อถือและโปร่งใสมากกว่า แต่เจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งบอกกับรอยเตอร์ว่าวอชิงตันกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยากลำบากที่นั่น เจ้าหน้าที่คนนี้กล่าวว่าตราบใดที่จีนพร้อมที่จะจ่ายเงิน ดูเหมือนว่าสหรัฐจะสู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ เจ้าหน้าที่คนนี้ขอไม่เปิดเผยชื่อ มีการประชุมสุดยอดของทวีปอเมริกา ซึ่งจัดขึ้นในลอสแองเจลิส เมืองนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนลาติโนที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ประธานาธิบดีไบเดนได้แนะนำวาระทางเศรษฐกิจใหม่สำหรับภูมิภาคในขณะที่เขาอยู่ที่นั่น แม้ว่ามันจะไม่รวมข้อตกลงทางการค้าใหม่ก็ตาม วาระใหม่นี้มีจุดประสงค์เพื่อระดมการลงทุน สร้างงานด้านพลังงานสะอาด และเสริมความแข็งแกร่งให้ห่วงโซ่อุปทาน ในสหรัฐ ข้อตกลงการค้าใหม่อาจเผชิญกับการตีกลับ ไบเดนสัญญากับผู้ลงคะแนนชาวอเมริกันก่อนหน้านี้ว่า เขาจะไม่ลงนามในข้อตกลงใหม่ใดๆ จนกว่าเขาจะลงทุนครั้งใหญ่ที่สหรัฐเสร็จ